พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงคุณอันประเสริฐ ทรงห่วงใยชีวิตความเป็นอยู่ของพสกนิกรของพระองค์ ทรงให้ความสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกร และประสิทธิภาพการผลิตทางการเกษตรตามแนวพระราชดำริ ให้เกษตรกรสามารถพึ่งตนเอง โดยดำเนินชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง คือให้มีความเป็นอยู่แบบพอมีพอกิน สามารถพึ่งตนเองได้ ทางด้านการผลิตอาหาร และหารายได้ ด้วยการขายผลผลิตที่เหลือกินในสภาพสด หรือนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆให้มีมูลค่าเพิ่ม ช่วยให้เกษตรกรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ดังพระราชดำรัสที่พระราชทานแก่ผู้เข้าเฝ้าถวายพระพร เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา เมื่อวันที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2540 ดังนี้
การจะเป็นเสือนั้น มันไม่สำคัญ สำคัญอยู่ที่เราพออยู่พอกิน และมีเศรษฐกิจ มีการเป็นอยู่แบบพอมีพอกิน แต่พอมีพอกินนั่นน่ะ หมายความว่าอุ้มชูตัวเองได้ ให้มีพอเพียงกับตัวเอง ความพอเพียงนี้ไม่ได้หมายความว่าทุกครอบครัวจะต้องผลิตอาหารของตัว จะต้องทอผ้าใส่ให้ตัวเองสำหรับครอบครัว อย่างนั้นไม่มันเกินไป แต่ว่าในหมู่บ้านจะต้องหรือในอำเภอ จะต้องมีความพอเพียงพอสมควร บางสิ่งบางอย่างที่ผลิตได้มากกว่าความต้องการก็ขายได้ แต่ขายในที่ไม่ห่างไกลเท่าไหร่ ไม่ต้องเสียค่าขนส่งมากนัก
จึงมีพระราชดำริจัดตั้งโครงการส่วนพระองค์หลายโครงการ อาทิ โครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดา โครงการหลวง โครงการธนาคารข้าวพระราชทาน โครงการหมู่บ้านสหกรณ์การเกษตรเป็นต้น โดยเฉพาะโครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ราชเลขาธิการสำนักพระราชวัง ผู้อำนวยการโครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดา ได้กล่าวถึงโครงการนี้ว่า
เนื่องจาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เมื่อ สมัยก่อนนะครับ ในฤดูร้อนเนี่ยก็จะเสด็จแปรพระราชฐาน ไปประทับแรมที่วังไกลกังวลหัวหิน นะ สองข้างทาง ระหว่างอำเภอท่ายาง นะไปหัวหินนั้น จะเห็นต้นยางต้นใหญ่ๆอยู่สองข้างทาง นะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ก็ทรงพระโปรดเกล้าให้ หาเมล็ด ต้นยางไปเพาะเลี้ยงที่สวนจิตรลดา
พื้นที่ในบริเวณสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต จัดทำโครงการตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2504 ทั้งนี้เพื่อพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรไทย และช่วยแก้ปัญหาโภชนาการของประเทศ ทรงเล็งเห็นประโยชน์ของการดื่มนม จึงได้มีการเลี้ยงโคนมในสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต เพื่อการค้นคว้าวิจัยและส่งเสริมเกษตรกร ให้รู้จักการทำฟาร์มโคนม และจัดตั้งโรงงานแปรรูปนมเป็นนมผง ดังพระราชดำรัสเนื่องในพิธีเปิดโรงงานนมผงสวนดุสิต ณ บริเวณสวนจิตรลดา เมื่อวันอาทิตย์ที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2512 ดังนี้ วันนี้จึงเป็นวันที่สำคัญ เพราะโรงงานนี้เป็นโรงงานตัวอย่าง และจะดำเนินการเป็นตัวอย่างสำหรับพสกนิกรและผู้สนใจในการผลิตนมในประเทศไทย นอกจากนี้ยังแปรรูปเป็นนมสดพาสเจอไรส์ นมเม็ด และเนยแข็งเป็นต้น ผลิตภัณฑ์ดังกล่าวได้จำหน่ายให้แก่สมาชิกโรงเรียน และร้านค้าและห้างสรรพสินค้าทั่วไป เป็นการส่งเสริมสุขภาพของเยาวชนไทยได้ด้านหนึ่ง นอกจากนั้นในสวนจิตรลดายังมีโครงการอื่นๆที่จัดตั้งขึ้น เพื่อประโยชน์สุขของพสกนิกรชาวไทย เช่น ป่าไม้สาธิต สวนสมุนไพร นาข้าวทดลอง โรงสีข้าวตัวอย่าง โรงบดและอัดแกลบ โรงน้ำผลไม้พาสเจอไรส์ โรงน้ำผลไม้บรรจุกระป๋อง โรงอบผลไม้ โรงเพาะเห็ด ห้องทดลองเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ โรงอาหารปลา และโรงปุ๋ยหมักเป็นต้น นอกจากโครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดาแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยังทรงจัดตั้งโครงการหลวงเมื่อปีพุทธศักราช 2512 โดยใช้พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เงินที่ได้รับการสนับสนุนจากราษฎร รัฐบาลไทยและรัฐบาลต่างประเทศ เพื่อดำเนินการให้ชาวเขาเลิกปลูกฝิ่น โดยนำผักผลไม้ และดอกไม้เมืองหนาวไปแนะนำให้ชาวเขาปลูกทดแทนฝิ่น ทำให้ชาวเขามีรายได้และชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น ผลผลิตของโครงการหลวงได้แปรรูปเป็นเครื่องดื่ม แยม ผลไม้แช่อิ่ม อบแห้งและบรรจุกระป๋อง โดยใช้ชื่อผลิตภัณฑ์ ดอยคำ การดำเนินงานโครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดา และมูลนิธิโครงการหลวงดังกล่าว ได้เป็นต้นแบบให้เกิดอุตสาหกรรมแปรรูปอาหารขนาดกลาง และขนาดย่อมในชุมชนต่างๆทั่วประเทศ ทำให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตดีขึ้น มีความเป็นอยู่แบบพอเพียง สามารถเลี้ยงตัวเองได้ เป็นการเกื้อกูลกันระหว่างครอบครัว ชุมชน สังคมใหญ่ และโลก ดังคำขวัญของโครงการหลวงว่า ช่วยชาวเขา ช่วยชาวเรา ช่วยชาวโลก องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ หรือ FAO ได้ตระหนักถึงพระวิริยะอุตสาหะ และพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทยในด้านการเกษตร และสร้างความปลอดภัยของอาหาร เพื่อยกระดับความเป็นอยู่ของครอบครัวเกษตรไทย จึงได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายเหรียญเทเลฟู้ดแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวันที่ 8 ธันวาคม พุทธศักราช 2542 ณ พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท พระราชกรณียกิจนานับประการ แสดงให้เห็นประจักษ์ชัดว่า ทรงเป็นนักวิชาการที่มีพระปรีชาสามารถ อันถึงพร้อมด้วยพระอัจฉริยภาพ ได้ก่อให้เกิดประโยชน์ยิ่งใหญ่แก่ประเทศชาติ เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้น แก่พสกนิกรทั้งปวง พระราชกรณียกิจและพระปรีชาสามารถเหล่านี้เป็นที่ประจักษ์แก่นานาประเทศ ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณดังกล่าว สภามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒจึงมีมติเป็นเอกฉันท์ขอพระราชทาน ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ปริญญาบัตรวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิทยาศาสตร์การอาหารและโภชนาการ แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อเฉลิมพระเกียรติให้ปรากฏในวงวิชาการ และเพื่อเป็นมิ่งมงคลอันอุดมยิ่ง แก่มหาวิทยาลัยสืบไป
ศรีนครินทรวิโรฒนามที่อุโภชกองระบือไปทั่วในสยาม เป็นสีไทยไทยทุกคนยินและยนงามสมนามสถาบันได้พระนามประทานมา สมเป็นมหาวิทยาลัย คงอยู่คู่ไทยในแหลมทองไม่มีรอยรา เรานิสิตเราพร้อมใจเกียรติวินัยและวิชาสามัคคีและเมตตากันและกัน ทิวสนและลิ้วลิ้วงามเพียง